ครับ สวัสดีครับผมอ่าวันนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตให้เสียแนะนำตัวหน่อยครับผม
ออฟ ส.กฤษกรครับ
ครับผมอีกท่านหนึ่งครับ
สุขุมครับ
ครับผม จากซุ้มส.กฤษกรนะครับผม
ครับ
ครับ วันนี้เราจะมารบกวนประวัติเจ้าเทพบูมหน่อยครับผม ตัวนี้อายุประมาณกี่เดือนแล้วครับผม
ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ด เดือนนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาหรือว่าเพาะครับผม
นำเข้ามาครับ
ครับผม ตัวนี้นำเข้ามาราคาแพงไหมครับ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นนะครับ พอจะทราบสายพ่อสายแม่บ้างไหมครับผม
สายพ่อเป็นสาเบญจลักษณ์ของเสี่ยยะเพชรเจริญโชค
ครับผม ส่วนทางแม่
ทางแม่เป็นไก่ทางเหนือไม่ไม่ไม่ชัด
ไม่มั่นใจนะครับผม ได้ครับ ไฟล์นี้เป็นม้าชนม้านะครับ
ครับมาจากมา
สถิติที่ผ่านมาครับผม
ห้าเที่ยวครับ เจ้าของเก่าสามเที่ยวแล้วก็มาอยู่ที่ผมสองเที่ยว
ครับผม อ่า สถิติล่าสุดที่ชนะมาครับผม
ชนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนที่เมืองชัยครับ
ครับผม ชนะยกไหนครับ
ยกสองครับ
ยกสองนะครับ สไตล์การชนเป็นยังไงบ้างครับผม
เป็นไก่เดินทำได้ถอยได้ครับ
ครับผม ว่าไฟล์นี้ได้ชั่งชนไหมครับผม
ช่างชนครับ
ครับที่น้ำหนัก
สองจุดแปด
แปดนะครับผม ไฟล์นี้คิดว่าความได้เปรียบเสียเปรียบเราเป็นพี่หรือตัวรองครับ
ไม่ไม่น่าได้เสียได้เปรียบ
น่าจะสูสีกันนะครับผม
ครับน่าเป็นคู่ตีกัน
ได้ครับ ตอนนี้ทางซุ้มยังไม่มีรับผสมยังไม่มีแบ่งจำหน่ายนะครับ
ไม่มี
ได้นะครับผม อ่าจะฝากช่องทางติดตามหน่อยครับ Facebook TikTok ไลน์ ช่องทางไหนได้บ้างครับ
Facebook ก็ออฟ ส.กฤษกรครับ
เป็นภาษาไทยเลยนะครับผม
ภาษาไทย
พิมพ์ขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าสนใจติดตามชมติดตามเชียร์ได้นะครับผม สุดท้ายนี้จะให้ฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับผม
ก็ฝาก เอฟ ซี เชียร์ด้วยครับ เต็มที่เหมือนเดิม
ครับ สนุกแน่นะครับกำไรผู้ชมนะครับผม ท้ายนี้ขอขอบคุณมากนะครับผมที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับวงการไก่ชนเรานะครับ ขอบคุณมากโชคดีครับ